สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้เอาข้าวหรือว่าปลาสองนะคะ ที่พี่ FC นะคะ ฝากมาทำบุญนะคะ ก็ที่สถานที่ของบ้านพักคนชรานะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรที่ประเทศไทยเขาเรียกว่าอะไร มูลนิธิเหรอ ไม่ใช่อะไรนะ
ใช่มูลนิธิ
บ้านพัก มูลนิธิบ้านพักคนชราแบบนี้เนาะก็วันนั้นได้มาอีกมาครั้งหนึ่งนะคะ ได้มาสอบถามข้อมูลเนาะก็ว่ามีเท่าไหร่แบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยทำเอาข้าวมาแล้วก็เอาปัจจัยมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีพี่ FC เนาะก็ได้ฝากปลาสองที่เราทำมานะคะ ก็นำมาให้ที่นี่นะคะ อันนี้คือนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรเจียงตุงมาเฮ้ยเนาะคำนม
โปบายเยกตาโปบายเยกตา
เป๊ว่าไอ้จัง
โปบายเยกตาก็บ้านพักคนชรา
อ๋อบ้านพักคนชราอะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วสถานที่มาบอกหน่อยว่าตรงไหนจุดตรงไหน
ค่ะ คือมาทางอะไรนะ สนามบินนะคะ แล้วก็เลี้ยวใช่ก็เอาใช้
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะคะ ที่ทางมาที่เขาทำบัตรอะไรนะทำบัตรขับขี่
ไว้ขับขี่
ใบขับขี่นะคะค่ะซอยนี้เลยค่ะ
ค่ะ ซอยนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ซอยที่ทำใบขับขี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ทางเขาเรียกว่าทางเมลติดเนาะใจ
อ้าวเลี้ยวที่เบียงใหม่อ่ะ
เมลติดนะ เมลติดเบงใหม่นะคะ
อืม ค่ะ
ก็มาใครอยากจะมาทำก็มาทำได้นะคะเนาะ
ค่ะ
นอกจากจะเอาอะไรมาทำก็ได้ หรือว่าจะทำกับข้าวมาแจกหรือว่ามาอะไรก็ได้เนาะแต่ว่านี้เราเอาเป็นของแห้งมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาจะได้ทำให้แบบนี้เนาะนะคะ ถ้าเราไปทำมาแล้วบางทีแบบไม่ตรงเวลาไม่อะไรกันเนี่ยก็ไม่ได้อีกเนาะ
ใช่ใช่
ครับขโมยนี่น้องหอมหนูเอาข้าวมาเท่าไหร่นะ
เอาเข้ามา เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะเนี่ยกี่ปันก็ไม่รู้นี่
กี่ปันก็ไม่
แม่ให้เอามาแม่ตักให้มา
โอเค
แล้วก็แตงโมอีกหนึ่งรูปนะคะ มี PFC ผักมา เขาเรียกว่าผักมาหรือเปล่า
พี่ FC ฝากมา
FC ผักมา
แตงโมหนึ่งลูก
ใช่แตงโมหนึ่งลูกนะคะ
นี่นะคะแล้วก็
ဘိုးဘွား စပုံ ရောက်ရှိတယ်ဝန်ထမ်း9ယောက်ရှိတယ် နော်။
จะ ถ่ายอินในเนาะถ่ายจ้ำในเนาะ
ถ้าบอกใหญ่เนาะถ้าบอกใหญ่ยากเนาะ
အော်အဲ့တော့ဒီမှာဒီမှာနော်ဒီမှာဒီလိုထားတယ်နော်။ဖွားနေတော့ရိုက်မှာမလား။
แต่ที่ไทยเขาทอห้อยวะแต่ที่ไทยผมเขาทอห้อยวะ
ถ่ายอะไรไม่เนี่ยว่าถ่ายอะไรก็เขาโอเคไป
อะไรวะ เขาที่ห้องเขามาหนังนี้อีวะ
ห้องมานี่เสียงอะ
လူကြီးမ ရှိလို့ လေသမီးရနော်။
อ๋อที่ห้องมันเดียวอะลำบากก่อมันลำบากอะ
လူကြီးစင် ကဖွာ အဖိုးတယောက် ဖွားတယောက် စင်ကလိုက်ပို့နေလို့
ลำบากก่อ ไปอะ
เออ เอาที่มาลายก็ตรงใหญ่ยาก
ရတယ်ရတယ်အဖိုးတွေနဲ့ဖွားတွေရိုက်ပြီးမယ်လေ
อ๋อโอเค
อ๋อ ที่มาหอแบบนี้วะ
อ่า
อ๋ออยากได้
အဲ့လို ရိုက်မလားအမမဟုတ်ဘလို့ရိုက်မယ်လဲဘလို့ရိုက်ချင်လဲခဏလေး စောင့်ပြပါလားသမီးအဲ့ဆို
เออ ขนาดได้ซ่าที่ไปกับมาวะ
ไปกามาดูว่าดีเตรียมมาแจกกำเดียวอะ อันนี้เจตีคือไปที่ไปแจกจำห้องอะ
เอออันสมมติว่าที่ห้องเขามาถ่ายกับผมนี่อีว่าดื้ออันนี้ดีที่มาจากเออ
เราไปถ่ายก็ได้เนาะไม่
ฮะ
จะได้ลำบากนะไม่ต้องลำบากไง
ไม่ต้องเราบอกไปถ่ายที่นู่นเนาะ
ไปถ่าย ไปถ่ายไปแจกก็ได้
ที่มาต้อป้อยอ่ะตะปุกตะป้อยที่มามันที่มามาลายอย่างเงี้ย
အဲ့အဖိုးဘွားတဲ့နှစ်ဈေးသွားကုန်ပြီလေနှစ်ဈေးသွားတဲ့ရက်မို့လို့
อ๋อเอาคู่กับเซตล่ะ
ဟုတ်တယ်အဲ့ကြောင့်ခဏလေးစောင့်နေမလားလို့
อ๋อ
อืม
อันแต่เดี๋ยวนี้คนทอเขาเมื่อ
ဒါမှမဟုတ်သမီး တို့ဒီမှာ တင်
กาดกำมากำมาไปนี่กำลอยวะกำ
ဒီမှာ တင်
อ๋อมา
ที่ไม้วะ
ဒီမှာတင် ပြီးတော့သမီးတို့တပ်ပုံရိုက်လို့ရလေ
กัดอะ อ๋อ
อ๋อ
กะกัดเนาะ
อืมไปกาดกำวะ
อ๋อโอเค
အဲ့လို လုပ်မလား
อันเงินเฮาเนาะสมเด็จซื้อต้านเนี่ย
อะไรอาลูตลอาลูโลกากาอะไรไปสั่นกาอาลูกา
အဲ့ပတ်စံလဲအဖွားတွေကိုဈေးသုံးဖို့သမီးတို့တစ်ထောင်လှူခြင်းလဲရတယ်တယောက်တစ်ထောင်ထောင်ထောင်လှူခြင်းလဲရတယ်နှစ်ထောင်လှူခြင်းလဲရတယ်သမီးတို့တက်တဲ့လောက်လှူလို့ရတယ်
อ๋อใครตันก็มีใจว่าเงิน
มีแต่ใจอะก็บ่มันมีครบเนาะ
ก็ เอากลุ่มลงก็ก่อเขาอะไรไปสั่นก็
เอาหยอกตาลนะหรือว่าเอาหยอกตาลเอาทีเดียวก็คือ
เอาหยอกตันเอาแสะ
นั่นนะหยอกตาลเนาะ
23ယောက်ရှိ တယ်လူက အဖိုး ဖွားရောအာဒီတို့ဝန်ထမ်းတွေရောပေါ့နော်
เอาแสะตรง อ๋อ
အဲ့လိုမျိုး
สาวสามก้อยวะ คือว่าเอาตึงอันนี้ก็เงินนี่ก็บางหน่อยมันก็ตังเยอะสิเนาะ
23 ก็ มันก็หยอกตาล
ไปสั่งให้ปะเล่า
လှူ လူရတယ်
รวย มีก็คือก็อะไรวะตังคือก็อะไรวะ
อ่า เท่าไหร่ก็ได้นะถ้านั้นก็เราตาลแล้วก็เอาข้าวแล้วก็หยกตาลนี่กันไม่แล้วเนาะ
แต่แรก เรา เอายกตันอันนะ
แล้วก็ไปให้เราเนาะอืม
เออทำมันจ้าแต่ที่ก้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม โอเค
ข้างหน้าเศร้าเนาะอ่ะก็
အေး စောင့်သမီးထိုင်စောင့်
โอเค รอสักครู่นะคะ
ค่ะ ข้างในเปลี่ยนลานเนาะเซ็ตว่าเนาะ
အော်ရတယ်သမီးရတယ်ရတယ်လာခဲ့နော်ရ
เปิดดินของกีตาร์มุ่นเนาะ
สามสาม
สามตากันเนาะ
ဒီမှာသူတို့တမင်းသားတဲ့ဟိုတယောက်ဘူးချပေးလိုက်နော်
好
နော်
ปันก็ได้หนึ่งแอบหนึ่งแอบอยู่
อ๋อโอเค
ရှမ်းလို့ပြန်ပြောပြလိုက်တော့
เนี่ยมีโถดินมี
ရှမ်းလို့လည်းပြော
ဟိုဒီအဖွားတွေဟိုနေတယောက်တူလိုက် ပေးမလားဒီမှာပဲချမလား
เดี๋ยวใช่ยาก
အဲဒီမှာ ပဲချတာ
လိုက် ပေးခြင်းလည်းရတယ်စား
လိုက်ပေးရင်လည်းရတယ်
ဈေးသွား ကုန်
အဲ့ဒီ ဟိုအခန်းထဲမှာလိုက်ပေးမလား
ที่ปันที่มือปันในห้องก็แอบว่าด้วยว่าไว้อย่างเงี้ยแบบ
แล้วแต่เลยหมดอะ
အဲ
สรุปมันจะเอามาปั้นตีคนเนาะ
တချိ ု့ဖွား တွေကတော့မ ရှိ
พอแท้ถือมาถามเนาะ
เอามาปั้น เอาปั้นตีห้องอะไรเขาที่ได้ถ่ายต่อถามแต่นะ
เออ อ่ะขั้นที่มาก็ยาก
ရတယ်
อ่ะ
อ๋อ
ကဲအဲ့ဒါပြန်လိုက်
<laughs> อันนี้จะเป็นห้องนะคะ ก็ เราสอบถามข้อมูลว่ามีประมาณ25เนาะ
ใช่ค่ะ5 คน
25 คนนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ
对，
มันจะเป็นเจอกันได้ก่อนเหลือกันนั้นมันมีหลายอันนะ
มันเขาบอกว่าตั้งเตาผู้ก่อขายเรื่องเขา
อืม ไหนอ่ะ เอานมแจกอ่ะ
รู้จ้ะเดี๋ยวแต่
เออแจกอ่ะ
ตอนนี้ที่ตก
นี่จะเป็นห้องห้องนะ
มาหน่อยนึงเชิญโก้ล่ะ
จะเป็นห้องห้องนะคะ
มา
ဒီရှင်မစီယံနော်
เดี๋ยวอะ
มันเอาวะ
เออ
มันดึกเอาวะมันมีอะไรเยอะเอาจะเอาย่อยยากเลย
แล้วเหลือเอาอะไรเนี่ย
အော်
เอาประตูบุ้ง
အော်လိုက် ရွေးအောင်
ปลาซองใครตีไว้
လိုက် နေရထုံတော့ထုံတော့ကပါထုံတော့
มันมีถั่วเน่า
มันมีถั่วเน่าแล้วก็กุ้งแล้วก็ไก่
เออไม่ต้อง
ไก่มีอันเดียว
ไก่อย่างเดียว
อ่ะ
อ๋อဒီနေ့နဲ့မိုးက
อ๋อ
ဝါဒီနဲ့လေ
เออที่เรามาสอบถามที่มัน
มีหนุ่มไปอ่ะ
ဒီ ဇာဒီဇာ
อ๋อมีน้ำหมูกินนะอันนี้กุ้งเดียว
อ๋อหนูหมูเมื่อกี้นะมีหนูหมูมีหนูไก่ไก่เอาปลาเขาอยู่ที่ไหนคะ
อ่า อ๋อค่ะค่ะ ฮะ
อยู่ที่ไหนหัวดู
อ๋อ
เป็นคนที่ไหน
มัน อ๋ออยู่ที่เมืองพงไก่อึ่งตาพอเออน้ำคง
เมืองพงอ่ะ อ๋อน้ำคง
อุจุเมืองเปียง
อ๋อทางเมืองเปงป่ะนะ
เออสองลักสองลัก
อ๋อชื่อสำนักเนาะ
มันห้องกำมันได้
อ๋ออายุก็คืออ่ะ
เออ
อายุก็คืออ่ะ
โอ้67
67แล้วเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
มาอยู่หลายปีแล้ว
ที่สองฝันที่สองฝัน
เอ๊ะมามือเดือนแปดปนเลยไง
เดือน8ป่ะเนี่ยอ๋อ
อ๋อ อะไรปี
อ๋อดีดีนะ
<laughs> นั่งอยู่วัน
อีน้องผาก็เหรอ
น้องผา
อ๋อน้องผานี่อยู่หลายค่ายวะ
อ๋อ โอ้โอ้น้องผาเออน้องผาตั้งหลังในเออตั้งจิ้งผมมันนั่น
อ๋อ น้องผาตั้งเออต้องนี่แกน้องผาตั้งเจดีนี่แก
เออ เออเออเออ
เออโอเค
อ๋อยินดีอะนะอ๋อของผู้สวยจุ้มยาเนี่ยเออ
ยินดีกันนะ <laughs> อ๋อค่ะ
နားလေးပေးချင်လားနားလေး
ကိုယ့်ဘာကိုပေး မယ်မေရ
เหรอ เอาแจก
ဘာလဲချောင်းလို့ဘူးလေးဘာလဲစုပေးပါအောင်စုပေးပါ
စုပေးလိုက်လက်ပေါ်ရကြရစုပေးမယ်လက်ပေါ်ရ
อ๋อที่ปันปอนอ๋อสาธุ สาธุค่ะ
ปลาซอง
ปลาซองกับเขา
ไป
เอาใส่กับเอา อันนะ
กับข้าวเจ้า
เออปอมากินก็เอาไข่ก็นกกับข้าวเจ้าแล้วนะ
ไข่หนู
อ๋อเปิดปัน
ฮจิ ให้
เออ
พักอีกอะไร
ตาเนี่ยหมู
เออ
มากินกับข้าวเจ้า
เออเออเจ้าเจ้าเดี๋ยวมากินข้าวกับเปิ้ล ฮะ เออเดี๋ยวละมุนอีกอ่ะ
หมุนหมุน
หมุนอีกคือเขาเปิดปันก็ไร
อ่ะရရမလဲ စား
เนาะ เนี่ยคือเขาเปิดปันก็ไรเนาะ
เออหม้อปืนอะไร
เออคือเขาเปิดปันก็ไร
စားတယ်နော်ချပါ
โอเค
เออจะนี่เนอะบุญทัศน์
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ไปมาไกล
อ๋อค่ะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยဆိုတော့
သူကမရဘူးသူကလက်တင်းကြားလိုက်ပေးပါအဲ့ရဝတင်ထားတယ်သူ့မပေးဘူးဆိုဟို
သူကြတော့မပေးဘူးဆိုအော်နေ သမီးလက်နဲ့လေး
ปลาซอง ปลาซองนครเลย
ဟုတ်တော့
นะคะก็ตอนนี้เราก็ได้เอาปลาซองมาแจกนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า บางท่านก็ไม่กินกุ้งแบบนี้เนาะบางท่านก็ไม่กินเนื้อหมูแบบนี้นะคะ แต่ไม่มีเนื้อหมูแน่นอน มีแต่เนื้อไก่มีกุ้งก็มีถั่วเน่าแบบนี้เนาะ
ဦးနေဦးနေလူကျမ
ပိုးပိုး ကဈေးသွားကြတယ်
เอาปลาซองไม่มีปลา กินกุ้งค่ะอ๋อ
နိုင်
ဒီမှာဟိုနားမှာချကြလိုက်ဟိုတော့ဈေးသွားကြတယ်သမီး
ဈေးသွားပြီ
เนาะ
အဲအဲ့ရဒီဘွားတန်တယ်
ဒီဘွားလည်းလူလာမှကျွန်တော်ကြောက်မျိုးနေက ဒုက္ခ
ဟုတ်ပါပိုး
ကဲရ
อันนี้ตั้งนี่ปัจจัยนะตั้งบุญมายิงเนาะ อันนี้ปลาซองค่ะ
အော်ရင်းနေ
อ๋อค่ะยินดีค่ะ
အဘိတိယောဝိဇံတောဝိနာတံ
မဟာဒေဝန္တရာယဒုက္ခိတိကာယောဘဝအဘိဝါရဏတိလိတနိသဥဒ္ဒပဇာယိနောသတ္တာရောဓမ္မာဝတန္တိအာယုနောဒုက္ခလံအာယုအသက်ရှိတဲ့မြတ်ဒုက္ခချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေတာဒုက္ခ
ညသမီးပုံမှာဈေးသွားတယ်
อ๋อ
ဈေးသွား
เจ้า
นะ เดี๋ยวนี้จากอะไร
ည ဘက်
มา แต่ข้างหน้าจะเป็นฝั่ง ผู้หญิงเนาะฝั่งนี้จะเป็นผู้ชายนะคะ ห้องนึงก็จะอยู่4คน
ဒီမှာကြာကြီးနော်
ปลาซองนี่เหรอน้ำนมบาจ้ามา ปลาซองนี่เหรอกับน้ำม่วง
ညသမီး
<laughs>
နိုင်တယ်နိုင်တယ်ပါလူ
อ๋อ
လောင်းရှိ
ကျမ်းပါလေကျမ်းသာကြပါစေလူရဏသုံးဘဝပြပါစေသွားရနာရခလုံးဒီဆုံးယူရန်လူမျိုးငါတို့ရင်ပါပဲစေနာမတွန်းတို့ပဲလူနိုင်ပေးနိုင်ကဲနေ။
นะคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณตาคุณยายนะคะเนาะ
กดเลย
<laughs> ก็ที่นี่นะคะเราก็ จะมาก็ไม่มีโอกาสได้มาสักทีนะคะ แต่วันนี้ก็ ว่างนะคะ ก็เลยเอามาให้เลยนะคะ แล้วก็ ทำบุญปัจจัยอะไรก็ได้เนาะ ถ้าทุกคนอยากจะมาทำก็มาทำได้นะคะ
ใช่ค่ะ
บ้านพักคนชราที่นี่นะคะ ก็มีประมาณ 25 ประมาณเอง 25 คนเนาะ ทั้งชายทั้งหญิงแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างแรกเลยนะคะ ใหม่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ FC นะคะ ที่สนับสนุนเราสองคนเนาะ ที่ซื้อปลาซอง <laughs> แล้วก็อุดหนุนปลาซองนะคะ แล้วก็เอานำสิ่งของนะคะ
ค่ะ
มาทำบุญที่นี่นะคะ ก็ขอให้ได้บุญร่วมกันเนาะ
ค่ะ
ขอให้บุญนำ ขอให้บุญหนุนนำนะคะ ก็รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะคะ แล้วก็เฮงแล้วก็ขอให้เฮงอีกเนาะ มีแล้วก็ขอให้มีอีกนะคะ มีเยอะๆนะคะ เนาะ แล้วก็เป็นตัวแทนของพี่ๆนะคะ
ค่ะ
ได้มาทำบุญให้กับพี่ๆด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ นะ ก็ไปสำหรับคลิปนี้ก็เราก็จะขอถ่ายรูปกับ คุณตาคุณยาย แล้วก็ <laughs> เราก็จะขอตัวลาท่านผู้ชม
เราไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะเนาะ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณทุกๆที่กดไลค์กดแชร์ให้เลยนะคะ ก็
ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกับสาวไทยขืนในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะนี่บ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไปพบกันค่ะ <laughs> แล้ว คุณตาคุณยายยิ้มให้เราด้วยนะคะเนาะ
บ๊ายบายค่ะกดตรงไหน <laughs>
<laughs>